ผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับกับรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะผมก็มาอยู่แถวละแวกวัดประดู่ฉิมพีนะฮะผมก็จะไปสัมภาษณ์นะครับพี่ๆแถวนั้นว่าเขามีห้อยวัตถุมงคลอะไรนะฮะและมีประสบการณ์อย่างไรบ้างนะครับ
ซื้อหวยต้องขอหลวงปู่ไว้แบบนั้นช็อตหนักมากครับอยู่ๆมีเลขหนึ่งเข้ามาถูกรางวัล3ตัวท้ายครับ2ใบก็คือพ้นเลยครับ
ก็เวลาเรานึกถึงท่านเราก็จะขายได้นะ ก็นี่มานี่ถึงเนี่ยหมดแล้ว คิดว่าไม่มีอะไรแล้วน้องมานี่
วันนี้แหละฮะขอหลวงปู่ปุ๊บได้เลยนะ
นี่พูดแล้วขนลุก
รถเมล์สาย7กมามันแวบ เหมือนก็ไม่โดนทับไม่ทับก็ต้องตายไงแล้วอย่างเหมือนก็ใครกระชากเรามานั่งขอบฟุตบาทไง
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับกับรายการปักหมุดพระเครื่องนะฮะเป็นรายการที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับหรือเครื่องรางของขลังนะฮะตามสถานที่วัดชุมชนต่างๆนะครับผมก็จะไปสัมภาษณ์นะครับพี่ๆแถวนั้นว่าเขามีห้อยวัตถุมงคลอะไรนะฮะและมีประสบการณ์อย่างไรบ้างนะครับอย่างวันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่แถวละแวกวัดประดู่ฉิมพีนะฮะก็จะไปสัมภาษณ์พี่ๆแล้วกันว่าเอ๊ะพี่ๆเนี่ยบูชาพระอะไรและมีประสบการณ์อย่างไรบ้างเดี๋ยวให้เพื่อนพี่นะครับตามไปรับชมพร้อมผมกันเลยครับไปกันเลยฮะ อันนี้คืออะไรฮะ
มาสักการะหลวงปู่ครับ
อยู่แถวนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมร้อนร้อนแป๊บนึงแม่กูร้อนเดินมานี่นี่นี่อันนี้คือมาไหว้หลวงปู่โต๊ะอยู่แถวไหนครับ
ใช่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับวัดปากน้ำ
อ๋ออยู่ใกล้นี้เลยนี่ก็อยู่ละแวกชุมชนนี้เลย
ใช่ครับ ใช่
ปกติเนี่ยเราอยู่แถวนี้เรามีพระเกจิในดวงใจไหม
หลวงปู่โต๊ะเลยครับอันนั้นใช่ครับ
จริงป่ะ แล้วอย่างนี้เราห้อยพระอะไรอะ
หลวงปู่โต๊ะ
ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ
ใช่
นี่นะฮะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะฮะแล้วก็จะมีข้างหลังเป็นอุดเทียนมีเส้นเกศาด้วย
ครับแล้วก็สายสิญจน์
อ๋อโทษนะอันนี้เราเคยแบบมีประสบการณ์หรือเปล่า
ส่วนมากเป็นขอเรื่องงานการงานครับ
เรื่องงานเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
มีประสบการณ์เล่าให้ FC ฟังหน่อยฮะ
ก็ประมาณ 3-4 เดือน
ครับ
ซื้อหวยต้องขอหลวงปู่ไว้แบบนั้นช็อตหนักมากครับซื้อปุ๊บแล้ว เหมือนอยู่ๆมีเลขหนึ่งเข้ามาไปซื้อถูกรางวัล3ตัวท้ายครับ2ใบก็คือพ้นเลยครับ
โอ้โหสุดยอดฮะนี่นะฮะอันนี้ที่ส่วนตัวคิดว่าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวดึงลอตเตอรี่ให้พี่2 ใบได้ไหมฮะ
<laughs> ผมพอดีเดี๋ยวไปวิ่งงานต่อ
อ๋อโอเคนี่น้องทำอะไรอยู่ครับโทษนะ
วิ่งแก๊ปครับ
วิ่งแก๊ปชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
น้องฟุกนะวิ่งแก๊ปอยู่นะฮะพอดีจังหวัดผมกำลังจะเดินไปตามชุมชนแถวนี้นะเจอน้องฟุกก็เลยวิ่งออกมาจากเนี่ยนะฮะบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องฟุกหน่อยแล้วกันเอามา ก็ตอนนี้นะผมอยู่ในซอยเพชรเกษม15นะครับหรือว่าแถวนี้คือเขาเรียกว่าอะไรชุมชนเฉพาะเขาตกใช่ไหมฮะก็จริงๆคุณป้าอยู่แถวละแวกนี้เนาะก็จะมีวัดประดู่ฉิมพีแล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็น
ค่ะ หลวงพ่อสด
วัดปากน้ำ
ค่ะ
ที่เห็นพระที่เราบูชาอยู่เป็นพระอะไรครับ
ฤาษีลิงดำอะค่ะ
โทษนะฮะอ๋อเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะผมพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ค่ะข้างหลัง ใช่ตอนนั้นลื่นเกือบรถทับอ่ะ
อันนี้มีประสบการณ์เนี่ยฮะ
มีประสบการณ์เนี่ยตอนนั้นเราดวงไม่ดีไงแล้วเราก็ไปซื้อของเราจะหิ้วกระเป๋าผ้าสองข้างแล้วเราก็รอรถเราก็มองว่ารถไม้ยังมัน6
ครับ
โมงตะวันตกดีแล้วเราก็รีบไงแล้วตอนนี้ไม่ได้มองพื้นมันเป็นมนๆไงตอนนี้ลื่นไปเสร็จแล้วตอนนี้ก็นึกว่ารถทับแล้วไม่พิการก็ขาหักไง
ครับ ลื่นไปในถนนเลยที่รถกำลังวิ่งอยู่ครับ
ตรงฟุตบาทน่ะก็ลื่นไปก็นึกในใจว่ารถเมล์สาย7 กมามันแวบ เหมือนก็ไม่โดนทับไม่ทับก็ต้องตายไงแล้วอย่างเหมือนก็ใครกระชากเรามานั่งขอบฟุตบาทไง
ในขณะที่ลื่นเนี่ยจริงๆพอมันมนเนี่ยเราต้องกระเด็นออกไปนอกถนนถูกไหมฮะ
จ้ะ
แต่อยู่ดีปุ๊บมีเหมือนมีคนดึงเข้ามาในฟุตบาท
ดึงขึ้นมาแบบเหมือนกระชากอย่างแรงแล้วให้เรามานั่งข้างฟุตบาทแล้วลุกขึ้นมาก็หิ้วกระเป๋า2 ใบก็ขึ้นรถเมล์คันนั้นน่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ระหว่างที่ขึ้นรถเมล์ยังนั่งนึกอยู่ไหมเอ๊ะใคร ทำไมเราถึงเหมือน
ไม่รู้แต่จิ๋มก็คิดว่าจิ๋มห้อย พ่อฤาษีลิงดำองค์เนี้ยใจก็คิดนะเพราะเราห้อยองค์นี้อยู่องค์เดียวไงเราก็คิดไงแล้วตอนนั้นมันดวงไม่ดีด้วยอ่ะ
อ๋อ ครับ ก็เลยคิดว่าพุทธคุณน่าจะมาจากองค์นี้เลย
เราก็ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ที่ดูอยู่เนี่ยผมเห็นนะเซียนแปะลงสีองค์ที่สองอะไรนะว่า
ค่ะ อันนี้หมากัดไม่เข้า
นี่วัดอะไรนะฮะ
ประสบการณ์วัดธรรมย่าสุโขทัย
องค์ที่สามมีท้าวเวสที่ไหนฮะ
ท้าวเวสสุวรรณวัดอรุณ
ตู้นี้ก็วัตถุมงคลเต็มเลยนะโทษนะป้าจิ๋มอยู่ในละแวกเนี่ยมากี่ปีแล้วฮะ
จ้า ประมาณ30 ปีแล้ว
อ๋อป้าจิ๋มเคยได้ยินเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะบ้างไหมฮะ
อ๋อก็มีอยู่ก็คนเขาแบบห้อยเหรียญแล้วเขาไปอยู่เมืองนอกแล้วรถชน รถพังหมดแต่ว่าคนไม่เป็นอะไร เขาก็นับถือกัน
เหมือนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าบูชาหลวงปู่โต๊ะอยู่ป้าจิ๋มบอกว่ามีพระเยอะหลวงปู่โต๊ะเป็นพระอะไรฮะ
จ้ะ ไม่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแฟนปล่อยไปอะไรไป
อ๋อเมื่อก่อนมีเยอะเลยตัวแพงมาก
ใช่ตอนนั้นมันไม่แพงอ่ะตอนนี้มันแพงอ่ะตอนนั้นมันเนื้อช็อกโกแลตแค่เท่าไหร่เองเดี๋ยวนี้หายากด้วยแล้วก็แพงด้วย
หายากแพงต่างชาติชอบเลยเนาะ
แล้วก็ ใช่ไปอยู่กับคนที่มีตังกันที่บ้านอยู่เจริญนคร40ก็มีรูปหลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะ9 นิ้วหรือเท่าไหร่เนี่ยที่มีพญานาค
อ๋อเป็นพระบูชาเหรอ
พระบูชา
อ๋อ ปล่อยไหมฮะ
40
เอาบูชานะ
เป็นพระบูชาเนื้อทองเหลืององค์ขนาดเนี้ย
นาคปก อ๋อแฟนแม่จิ๋มก็เป็นคนที่เก็บสะสมพระเครื่องน่าจะมีพระหลวงปู่โต๊ะเยอะนะ
เป็นคนดูพระตัดสินพระอะไรอย่างเงี้ย
มีหลวงปู่โต๊ะเยอะไหมฮะ
เขาก็ปล่อยไปอ่ะก็ถึงว่าตอนนั้นมันไม่แพงพอได้มาก็ปล่อยไปอะไรไป
ก็จะเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ demand และ supply นะถ้าความต้องการในตลาดสูงนะแต่ของมันมีเท่าเดิมด้วยนะก็ทำให้มูลค่ามันสูงขึ้นได้นะครับป้าจิ๋มขายของอยู่ตรงช่วงไหนนะฮะป้าจิ๋มลอง
ขายของอะไร
เนี่ยขายข้าวเนี่ยป้า
ก็อยู่ตรงนี้หน้าศาลเจ้าพ่อเขาตก
PR ก็ใครอยากจะมาทานข้าวเนี่ยเข้ามาในซอยเพชรเกษม 15 เนอะซอยที่เราจะมากราบไหว้หลวงปู่โต๊ะป้าจิ๋มจะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อวัดเขาตกนะครับก็ร้านอาหารป้าจิ๋มอร่อยมากอยู่มา 30 ปีแล้วนะครับผมช่วงก่อนก็มากินนะมาไหว้หลวงปู่โต๊ะก็จะมาทานข้าวร้านป้าจิ๋มนะฮะก็ฝากร้านป้าจิ๋มด้วยนะครับป้าจิ๋มครับขอบคุณมากครับ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ตรงชุมชนศาลเจ้าพ่อเขาตกเนาะตรงนี้ก็จะเป็นระแวกที่จะมีบ้านคนนะครับแล้วก็จะมีร้านพวกร้านข้าวร้านขายของชำนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้าไปสัมภาษณ์พี่ๆเขาดูว่าเขาเนี่ยมีการบูชาหรือมีการห้อยวัตถุมงคลอะไรกันบ้างแล้วจะมีประสบการณ์อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมนะฮะเดี๋ยวไปพร้อมๆกันอ่ะแต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งนะฮะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะนี่นะฮะ ปุ๋ยตราม้าบินนะครับสูตร 15 5 20 นะฮะรวงใหญ่เมล็ดเต็มน้ำหนักดีนะครับโตไวใครก็ตามไม่ทันไปลุยกันต่อตอนนี้นะฮะเราก็เดินอยู่ตรงบริเวณชุมชนนะครับก็จะไปสัมภาษณ์พี่ๆระแวกแถวนี้นะครับบอกเลยวันนี้ผมเข้ามาลึกมากนะฮะไม่รู้ว่าจะกลับออกไปยังไงด้วย เดี๋ยวไปรอชมมันครับ คุณป้าสวัสดีครับ คุณป้าแถวนี้เขาเรียกชุมชนเลยอ่ะ
นั่นไงคะศาลเจ้าพ่อเขาตก
อ๋อเหรอฮะศาลเจ้าพ่อเขาตกด้านในบอกว่ามีที่เช็คอินใช่ไหมฮะเยอะเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ที่ผ่าน ค่ะ
ไปกับผมไหม
ไม่ต้องหรอกค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวผมไปเองนะครับแหมจะให้ป้าไปกับผมด้วย พี่ขออนุญาตติดไมค์อ่ะนี่เจอพี่เจ้าของร้านเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยพอดีผมมาทำรายการปักหมุดพระเครื่องก็มา
ใช่ผมก็เป็นแฟน
พูดคุย เป็น FC ใช่ไหม
ใน FC อยู่
ก็คือจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระเครื่องแหละก็พูดคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคล
ครับ
EP ที่มาถ่ายระแวกนี้ก็เลยเห็นพี่เนี่ยห้อยพระอยู่แล้วก็เห็นขายของชำอยู่แต่ว่าจะมาซื้อน้ำ
อ๋อ ครับ ครับได้นะ
พอดีเลยพี่อันนี้พระเลยฮะ
พัดยศหลวงปู่โต๊ะครับ
อันนี้เป็นเสมาปี 18ของหลวงปู่โต๊ะเนอะ
ครับเนื้อเงิน
อ๋ออันนี้โทษนะพี่อันนี้ห้อยบูชามานานเนี่ยครับ
ของพ่อให้มาครับ
อุ้ยพี่กี่ปีแล้วพี่
เพิ่งให้ตอนแรกเขาให้องค์นี้มาเป็นวันทานเสมา
อ๋อเป็นวันทาเสมาเนอะโอเคฮะก่อนอื่นนะจะถามพี่ชื่ออะไรฮะ
อามครับ
พี่อาร์มถามนิดนึงตั้งแต่พี่ห้อยพระรุ่นนี้มาเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับวัตถุมงคลรุ่นนี้บ้างไหมครับ
ตั้งแต่ห้อยก็ไม่มีนะไม่โดนไม่อะไรแต่อันนี้ก็ผ่าหัวไหล่
และเนี่ย ฮะผ่านคืออะไรฮะ
ใส่เหล็กที่หัวไหล่ลดความแต่ ไม่ถึงกับอะไรไงอะไม่ถึงชีวิตอะ
พี่บูชาอันนี้องค์นี้ติดตัว
องค์นี้ตั้งแต่ผมอายุ16 17
อ๋อนี่วันทาเสมานะ
ครับ
ก็คือมีประสบการณ์คือเคยขับรถชนเงี้ยฮะแต่พี่เล่าเรื่องราวประสบการณ์ฟังหน่อยฮะ
ครับ นานแล้วพี่ไปชนท้ายเขา
ขับรถเลยพี่
มอเตอร์ไซค์ครับขับแล้วมันเหมือนหลับในครับก็ไปชนท้ายเขา
แล้วไปชนท้ายเลยพี่
กระบะนะถ้าจำไม่ผิดนานแล้ว
คือรถจอดอยู่หรือว่าอะไรฮะ
ตั้งแต่วัยรุ่นเลย ขับไปปึ้งเลย
หูแล้วทำไมไหลหลุดเลยพี่
ล้มจังหวะล้มแล้วกระแทก
แล้วไหลหลุดเลย
ครับ
เย็บกี่เข็มไหมพี่
ไม่มั่นใจครับ
โอ้นี่รอยยังอยู่เลยนะอ๋อ
และอีกประสบการณ์หนึ่งก็ชั้น2เดอะมอลล์ท่าพระลงมาชั้นใต้ดินผมเป็นช่างอยู่ตอนนั้นขึ้นไปซ่อมหลังคาท่อน้ำเนี่ยเป็นช่างประปา
แล้วตกลงมาเลยฮะ
ครับ
แล้วเป็นไรไหมฮะ
ไม่เป็นไรเลย หลังเคสแค่นั้นเอง
โอ้นั้นห้อยองค์นี้อยู่
ครับองค์นี้ห้อยมานานมาก
นี่ประสบการณ์เลยเนี่ย
ครับก็จะเก็บพกติดตัวตลอด
โหพี่องค์นี้ถือว่าประสบการณ์เนี่ยเฉียดตายถึง2 ครั้งเลยนะ อันนี้องค์นี้รักมากเลยเนี่ย
นะครับ
อันนี้นะครับก็เป็นอีก2องค์นะครับที่พี่เขารักและห่วงมากนะฮะก็จะเป็นเสมาปี18เนื้อเงินนะครับแล้วก็เป็นวันทาเสมาของหลวงปู่โต๊ะและประดู่ฉิมพีนะฮะเราคนระแวกนี้เราก็ต้องบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
โอเคนะผมคืนพี่ฮะ นี่นะครับ ก่อนจะไปอู่เรือแวะมา
ครับก็ แวะมาไหว้
แวะอู่เรือเสร็จปุ๊บมาซื้อของกินก่อนได้
ได้ครับได้ยินดีให้บริการ
น้ำแดงอะไรมีครบหมดเลยนะขอบคุณพี่อาร์มากครับขอบคุณมากครับ
มีทุกอย่างเลยครับ ครับขอบคุณครับ
คุณลุงสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณลุงปิดตาจัมโบ้ยังไม่ได้ก็ 4-5 แสนนะคุณลุง
อย่างน้อยก็4-5 แสนละเว้ย
นี่คุณลุงเป็นโทษครับเป็นเจ้าที่อยู่ตรงบริเวณอู่เรือ
ครับเป็น ครับ
โอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งนะคุณลุงนะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นสถานที่เช็คอินของคนที่หมู่นักท่องเที่ยวแล้วกันหรือคนที่เขามาเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปเช็คอินตรงนี้มันจะเป็นรูปพระองค์ใหญ่ตรงวัดปากน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เวลาถ่ายปุ๊บก็จะเห็นพระองค์ใหญ่กับเรายืนใกล้กันเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่แล้วกันเป็นสถานท่องเที่ยวครับที่แนะนำนะฮะอู่เรือคาเฟ่นะครับวันนี้เนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมสะดุดกับพระของคุณลุงนะฮะเลยมาสอบถามว่าคุณลุงห้อยพระปิดตาเนี่ยเป็นพระปิดตาของที่ไหนฮะ
ใช่ อันนี้ของวัดสุทัศน์
เอ้าเหรอฮะ
ใช่ครับ
อันนี้มันปิดตาจัมโบ้นี่คุณลุง
ใช่ครับเพราะเป็นสายเดียวกัน
อ๋อ ผมคิดว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะไม่ใช่นะ
อันนี้ออก ใช่ครับเนื้อเดียวกัน
อันนี้เป็นปิดตาจัมโบ้ที่ออกวัดสุทัศน์เหรอฮะ
นี่วัดสุทัศน์
อันนี้คุณลุงห้อยมานานยังครับ
โอ้ยนานแล้วครับ
มีประสบการณ์ไหมคุณลุง
ถ้าผมรถฟั่มมาเนี่ยไปชนไปนครปฐมอ่ะรถไปหมุนบนถนนแล้วก็ฟั่มไปชนเสาไฟฟ้าขาด หงายหมดแต่ในรถเนี่ยไม่สี่คนไม่ใครเป็นไรเลย รถพังหมดข้างหน้าเครื่องแตกผมนั่งหน้าเสาไฟฟ้าอยู่ข้างหน้าผมขนาดนี้แล้ว
ครับ อ๋อคุณลุงนั่งหน้าแล้วชนเต็มๆเลย
ครับ
เสาหักเลย โอ้ย แล้วคุณลุงเป็นไรไหมฮะ
มีแต่เฉพาะหัวเข่านี่กระแทกคอนโซลแล้วหมอเขาเอ็กซเรย์เสร็จเขาบอกมีเอ็นขาดอยู่เส้นหนึ่งแค่นั้นครับทุกอย่างปกติเอ็กซเรย์ไม่เป็นไร
ครับ โหนี่ถือว่า รอดตายปาฏิหาริย์นะคุณลุง
ครับ
คุณลุงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยวัตถุมงคลหรือพระองค์นี้คุ้มครองไหมฮะ
ก็แฝงอยู่องค์เดียวผมแฝงองค์นี้ ผมเคยเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าคนเกิดวันศุกร์ต้องพระแฝงผ้าปิดตา
อ๋อคนเกิดวันศุกร์ต้องให้พระปิดตา
ครับ
ปิดตาออกวัดสุทัศน์นะขออนุญาตนะคุณลุงนะนี่ข้างหลังนี่จะเป็น
ครับ
มียันโอ้โหนี่สุดยอดนะพุทธคุณของคุณลุงเนาะก็ถือว่ารอดตายมาได้นะคุณลุงนะนี่ก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์ของคุณลุงนะฮะ
ยันครับ ครับใช่ครับ
คุณลุงนิดนึงฮะอยู่แถวนี้เนี่ยเคยได้ยินประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวในวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะบ้างไหมฮะ
โอ้โหดังมากหลวงปู่โต๊ะท่านย่านนี้นะสุดยอดเมตตาโชคลาภคงกระพัน
นักท่องเที่ยวที่มาแถวเนี้ยมีบ้างไหมที่แบบคุณลุงพอจะหาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะให้ได้ไหมพอจะหาบูชาได้ไหมมีไหม
โอ้หายาก
ปัจจุบันวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะก็ค่อนข้างมีมูลค่าสูงไปแล้วเนาะคุณลุงเนาะ
โอ้ เยอะมากครับ
ครับแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยโอ้โหเก็บกันเยอะมากๆครับผมอันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับที่ให้ข้อมูลแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในวัตถุมงคลที่บูชาอยู่นะครับขอบคุณคุณลุงครับ
ใช่ใช่ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บริเวณนี้นะฮะก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับของคนไทยและชาวต่างชาตินะฮะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมองไปตรงนี้จะเป็นพระองค์ใหญ่นะครับของวัดปากน้ำเนอะเวลาเรายืนตรงนี้แล้วถ่ายรูปเนี่ยโหรูปจะสวยมากๆเลยนะอย่างวันนี้เนี่ยพระเขามีการบูรณะอยู่นะครับถ้าเป็นช่วงก่อนเนี่ยตอนที่พระไม่ได้บูรณะนะหรือว่าตอนที่พระบูรณะเสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนเต็มลานแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้ามาถ่ายแน่นอนนะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันนะฮะที่มีการบูรณะแต่เราก็จะไม่ได้รูปสวยๆนะเอาเป็นว่าผมอาจจะต้องมาในครั้งหน้าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เนี่ยไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะยืนถ่ายรูปกับพระองค์ใหญ่นะครับสักหนึ่งรูปเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ป้าสวัสดีครับ
ดีค่ะอาชิมขนมจ้ะ
นี่วันจะมาซื้อขนมคุณป้านะครับคุณป้าบอกให้ชิมก่อนเลย
ชิมทุกคนเลยไหม
ได้ทุกคนเลยฮะ
ได้ได้
ตากล้องเอาไหมตากล้องฮะหรือว่าเขาว่าพี่ป้าก็มาให้เราเอาไป
อ่ะ
ชิมก่อนนะ
อร่อยมากนะอ่ะน้องอาจารย์อ่ะ โอเค ว่า <laughs> สัมภาษณ์อะไรอะคะ สัมภาษณ์อะไรล่ะคะ
เต็มปากเลยคุณป้า
<laughs>
โอ้โหหวานมากเลยฮะ
ใช้ได้ไหมอ่ะ
อร่อยคุณป้าหวานมากครับ
หวานค่ะช่องอะไรฮะเนี่ยมาจากไหนฮะเนี่ยอ๋อ ปุ๋ยตราม้าบินเหรอ
ไม่ใช่ช่องปุ๋ยตราม้าบินครับช่องเอ็มหัตถ์เทพ FC ครับรายการปักหมุดพระเครื่องอันนี้เป็นสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อเหรอ อ๋อพระ เกี่ยวกับพระเครื่องเลยเหรอน้องอ๋อ
ใช่ครับเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะโดยตรงด้วยนะแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าปุ๋ยตราม้าบินนะฮะโตไวใครก็ตามไม่ทันสนับสนุนครับคุณป้า
เออเหรอ ค่ะโอ้ดี
ไม่น่าทักเลยนะทักปุ๊บผมขายเลยนะ
ดีนะ แต่น้องมานี่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะเออ
คุณป้า ดีๆนะหมดนี่เท่าไหร่คุณป้า
เออ เอาจริงป่ะ
เหมาป้าเลยพูดอย่างนี้โอ้โห
จริงป่ะอันนี้แถมสับรสกินก่อนเลยอันนี้ใส่นี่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 
โอ้โหนี่สองมือเลยเนี่ย
หวานหวานหวาน
วันช่ำชื่ออะไรครับทุกนะฮะ
อภิชาค่ะ
หรือเรียกกันว่าป้าชา
ได้ได้ได้
ป้าชานะป้าชาก็จะขายขนุนอยู่ในละแวกวัดประดู่ฉิมพีนะฮะ
ค่ะ
พอดีผมมาแอบเห็นคุณป้าชาเนี่ยเขาห้อยพระอยู่นะฮะก็เลยจะมาสอบถามว่าคุณป้าชาเนี่ยกำลังบูชาพระรุ่นไหนอยู่ครับ
เนี่ยของหลวงปู่โต๊ะรุ่นใหม่แล้วนะ
นี่กล้องอยู่นี่พระคุณป้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นปิดตาปี35 38นะ
เออได้ใช่
ใช่ไหมฮะน่าเป็นรุ่น108 ปีเป็นพระที่มีมวลสารเก่านะเขาบอกว่ามีรุ่นนี้มีอธิธาตุของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะ
ใช่
คุณป้าครับเขาบอกว่าพระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยส่วนมากจะเด่นเรื่องของโชคลาภเมตตาขายจริงไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
คุณป้ามีประสบการณ์ไหม
มี
เล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็เวลาเรานึกถึงท่านเราก็จะขายได้นะบอกว่าหลวงปู่ยังไงก็ลูกเต็มขนุนเลยขนุนเต็มตู้เลยเนี่ยยังไงขายให้ได้ครึ่งนึงหรือว่าขายหมดก็ยังดีอะไรเงี้ยก็นี่มานี่ถึงเนี่ยหมดแล้วคิดว่าไม่มีอะไรแล้วน้องมานี่
วันนี้เหรอฮะ
เออ
โอ้โห
ตอนช่วง เย็นประมาณ 3-4 โมงนี่เอง
รอ
เออ
ขอหลวงปู่ปุ๊บได้เลยนะคุณป้านี่สุดยอดนะ
นี่พูดแล้วขนลุก จริงๆเลยอ่ะ
บารมีหลวงปู่ไม่ธรรมดา
นี่เราพูดเรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้โกหกนะอ๋อ
พอดีเจอผมมาดีเลย
ใช่น้องมาเลย
หมดเลย
อืม
เห็นถ้าผมไม่เช่าเอ้ยถ้าผมไม่เช่าคุณป้าโทษไหมนะพระองค์เนี้ยถ้าผมเช่าปล่อยไหมฮะ
ค่ะ ไม่บ่อย
จริงไหมผมว่า
จริง
องค์นี้ไม่มีราคา
มีแต่ว่าเก็บไว้
องค์กี่ร้อยครับ พระหัวเราะเลย
<laughs> ไม่ได้ไงก็ตามที่พูดไปด้วยเหตุผลไงว่าเก็บไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวใจแล้วก็ว่าเรานึกถึงท่านตลอดแล้วเราห้อยตลอดนะเนี่ยหมดอ่ะ
โอเคประมาณนี้ขอบคุณคุณป้าด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะเยอะไปป่ะ
โอเค ไม่ครับ
มาโลกว่า
เอาไหมหมดเลยฮะ
เออ
ปากหวานขายดีอยู่คนเดียวเลยคนอื่นไม่ได้ขายกันเลยวันนี้ หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับพี่ๆชาวบ้านที่อยู่ในระแวกชุมชนแถววัดประดู่ฉิมพีแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภเมตตาค้าขายเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ผมยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เคยมีประสบการณ์โดยตรงในสมัยที่หลวงปู่โต๊ะนะฮะยังคงมีชีวิตอยู่นะครับหลวงพ่อเนนยานวินโยวัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดกรุงเทพมหานครท่านเป็นเกจินักพัฒนาผู้สืบสานวิชายันเกราะเพชรตำรับหลวงปู่ปานเดี๋ยวไปรับชมรับฟังเรื่องราวประสบการณ์ของท่านกันเลยครับ
มีคนไปถามท่านไสยศาสตร์นี่มีจริงไหมท่านไม่พูดอะไรท่านก็เอาชอล์กมาเขียนใส่มือ ท่านก็มอง ไปติดอยู่บนคือ
คือเอาช็อก
เขียนเป็นนะ
อ๋อครับเป็นยันของท่านเนาะ
ขึ้นไปติดบนขื่อ
โอ้
แล้วท่านก็ไม่ตอบอะไรทั้งหมดแล้วคนถามก็ไม่พูดแล้วว่ามีหรือไม่มี
คือแบบเห็นกันเลยฮะจะๆเลยฮะ
เห็น แล้วก็ทุกคนก็ไม่พูดอะไรแล้ว
ผมก็เคยได้ยินนะว่าเหมือนหลวงปู่เองท่านก็จะจานนะแล้วก็แบบเหมือนกับท่านก็เหมือนใช้พลังครับแล้วก็แบบทำให้ตัวนะเนี่ยไปติดอยู่ บนฝาผนังได้เลยฮะครับผมอันนี้คือเรื่องราวนี่
ใช่จริง
โอ้ครับ
เสียงผู้โตทำได้จริง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไป เห็นกล่องพระเยอะเราก็นึกในใจเอ๊ะอยากจะไปช่วย เอาสายสิญจน์นะวนนะท่านบอกไม่ต้อง ไม่ต้อง มหาวิโรจน์ บอกว่า อยากจะรู้บารมีหลวงปู่เอาสำลีใส่พานไปวางไว้ข้างหน้าหลวงปู่ก็นั่งเสก นั่งนิ่งนะ สำลีมันลอยได้นะลอยเหมือนลมเป่าอ่ะ ทั้งที่ไม่มีลม
แล้วสายสิญจน์มีล้อมรอบไม่มีสิญจน์ด้วยครับ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
เหมือนท่านเพ่งจิตไปที่วัตถุมงคลเลย โอ้
แล้วก็โอ้พลังจิตไม่เบา
ครับ
ท่านเคยเล่าว่าเวลาปลุกเสกท่านบอกท่านพอจะทราบว่าพระองค์นี้มีกระแสจิตผ่านมาถึงท่านท่านพอทราบ
ครับ
ท่านคล้ายๆว่าท่านพอทราบ
นั่งปรกเนี่ยรู้เลยว่าเกจิที่มาปลุกเสกเนี่ยท่านใดมี
มีพลัง
พลังอ๋อ
ว่ามันจะผ่านมาในกระแสท่านท่านพอทราบท่านว่างั้น
ครับเพราะเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะโยงสายสิญจน์ถึงกันหมดเลยก็จะรู้ว่าท่านใดมีพลังใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เหมือนหลวงปู่โต๊ะท่านก็จะมีคำสอนเยอะไปหมดเลย
ใช่
ก็จะมีแบบ เหมือนกับให้เราเลือกที่จะแบบชอบใช่ครับ
ปฏิบัติเอาชอบเอา
หลวงพ่อเนมีแนะนำคำสอนหลวงปู่โต๊ะ
ก็ท่านสอนว่าให้ฝึกจิตคาถาใครๆก็ท่องได้
ก็คือฝึกจิตนั่งสมาธิ
ฝึกจิตทำสมาธิภาวนาว่าพุทโธ
ครับ
หายใจเข้าพุทหายใจออกก็โธจนฝ่าจิตมันจะนิ่งพอจิตมันสงบแล้วก็ท่านบอกว่า ภาวนาไปเถอะถึงปฐมฌานแล้วจิตมันจะหมดคำภาวนาจะสิ้นสุดลงจะเหลือลมมันอ่อนอยู่ที่ทรวงอก ให้ดูลมตรงนั้นการภาวนาท่านว่าเป็นการล่อใจเราให้หยุดนิ่งนั่นเองพอเราจิตมันหยุดนิ่งไม่มีแล้วนะ คำภาวนานี่หายไปหมดนะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวของหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งท่านเองอยากจะให้ลูกศิษย์ฝึกจิตเพื่อที่จะมีสมาธิถ้าเรามีสมาธิมีสติปัญญาที่ดีนะครับจะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และกำจัดความเครียดในตัวเราได้มองโลกในเชิงบวกจะทำให้เราใช้ชีวิตกับปัจจุบันได้ดี หลังจากที่เราไปปักหมุดพระเครื่องมาแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงในพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะนะฮะทั้งยอดนิยมและพระเครื่องที่เราสามารถเข้าถึงได้ในราคาไม่เกินหลักหมื่นนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงพระหลักๆก่อนแล้วกันนะฮะถ้าพูดถึงพระหลักของหลวงปู่โต๊ะนะครับหนึ่งเลยฮะเราคิดถึงสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะฮะพระรุ่นนี้เนี่ยมีการสร้างในปี 2463นะครับจนถึง 2468เนอะปัจจุบันเนี่ยก็มีอายุอานามประมาณ100กว่าปีก็ปัจจุบันมีการเช่าหากันเนี่ยองค์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ 2-3 ล้านบาทเลยทีเดียวนะฮะและปัจจุบันเนี่ยพระที่มีหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยมากๆนะครับต่อไปนะฮะจะเป็นเหรียญทองคำนะฮะปี 2510 นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีจำนวนการสร้างเพียง 17 องค์นะฮะแล้วก็จะมีการเช่าหากันเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยประมาณ 10 ล้านถึง 15 ล้านบาทนะฮะต่อไปนะครับจะเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่โต๊ะนะครับเขาเรียกว่าเป็นรุ่นโต๊ะกังนะฮะปี 2519 นะครับรุ่นนี้เนี่ยส่วนมากจะมีรอยจานหลวงปู่โต๊ะนะครับซะส่วนใหญ่ก็จะมีการเช่าหากันองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบวกลบนะก็ขึ้นอยู่ความสวยด้วยนะครับต่อไปนะครับถ้าพูดถึงพระกริ่งนะครับก็จะเป็นกริ่งเป็งยงหลวงปู่โต๊ะนะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยสร้างปี 2520 นะครับและจำนวนการสร้างน้อยมากๆเพียงแค่ 500 องค์นะฮะปัจจุบันมีการเช่าหากันเนี่ยองค์หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยด้วยแล้วก็พระปิดตานะครับถ้าพูดถึงพระยอดนิยมเนาะก็จะคิดถึงปิดตาจัมโบ้1นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงจัมโบ้ที่เป็นเนื้อเกสรปี 2520 นะครับมีจำนวนการสร้างเพียง 57 องค์นะฮะแล้วองค์ที่มีสภาพสวยๆเนาะก็จะมีการเช่าหากันเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 4 ล้านจนถึง 8 ล้านบาทเนาะต่อไปนะฮะก็จะมาพูดถึงพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะนะครับที่จับต้องได้เนาะในราคาที่ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะถ้าเป็นพระที่เด่นทางเรื่องของโชคลาภเมตตาค้าขายเนาะก็จะแนะนำเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะมหาเศรษฐีนะครับรุ่นนี้เนี่ยสร้างปี 2523 นะฮะจำนวนการสร้างเนี่ยราวๆประมาณ 20,000 องค์นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยด้านหน้าเป็นรูปแบบหลวงปู่โต๊ะนั่งสมาธิด้านหลังเป็นยันนะมหาเศรษฐีเนาะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำนะฮะเพราะว่าเรทราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็จะมีการเช่าหากันอยู่หลักพันกลางๆบ้างพันปลายๆบ้างซึ่งพระรุ่นนี้เนี่ยจุดที่โดดเด่นนะที่ผมชอบนะถ้าเราดูนะฮะพระรุ่นนี้เขากดพิมพ์เนี่ยได้หน้าเหมือนหลวงปู่โต๊ะมากและเป็นพระองค์เล็กนะครับผู้ชายห้อยได้ผู้หญิงก็ห้อยดีนะฮะด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะมหาเศรษฐีนะครับซึ่งเป็นยันที่โดดเด่นเรื่องของโชคลาภเมตตาค้าขายนำไปบูชาติดตัวเนาะก็จะแบบมีเงินทองไหลมาเทมานะครับก็จะเป็นเรื่องเล่าที่มีการเล่าขานกันมานะครับเพราะนั้นรุ่นนี้นะฮะถ้าถามว่าไม่เกินหมื่นผมแนะนำฮะแล้วก็เป็นรูปเหมือนไมโพหลังยันตีนะครับสร้างในปีเดียวกันก็คือปี 2523 จำนวนการสร้างประมาณ 20,000 องค์นะครับด้วยพิมพ์องค์พระเนี่ยด้านหน้าเป็นหลวงปู่นั่งสมาธิด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันตรีนิสิงเหนะครับเป็นยันประจำตัวหลวงปู่โต๊ะอีกหนึ่งยันนะครับที่โดดเด่นเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้จึงน่าใช้มากๆนะครับปัจจุบันมีการเช่ากันเนะองค์หนึ่ง 5,000 บวกลบก็ไม่ได้แพงรุ่นต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญกลมเล็กปี 2512 นะครับมีจำนวนการสร้างเพียง 10,000 องค์นะฮะรุ่นนี้เนี่ยนะฮะเขา สร้างพร้อมกับเหรียญจิกโกที่เป็นเหรียญรุ่น3เลยนะฮะแต่รูปแบบเหรียญรุ่นนี้จะเป็นขนาดเท่ากับเหรียญบาทซึ่งรุ่นนี้เนี่ยส่วนมากจะให้เด็กห้อยด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนะครับครึ่งองค์นะเป็นพิมพ์หันข้างนะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันนะมหาเศรษฐีเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยซึ่งยันนะตรงนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นเรื่องของโชคลาภเมตตาค้าขายเป็นพระเล็กนะฮะที่พุทธคุณไม่เล็กเลยครับก็ฝากรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นแล้วกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความสวยงามนะครับเป็นพระผงของขวัญปี 2521 นะครับคือด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพิมพ์พระพุทธนั่งขัดสมาธิเนาะด้านหลังจะเป็นยันนะมหาเศรษฐีนะฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับและเรทราคาไม่ได้แพงนะฮะอย่างปัจจุบันเนี่ยเนื้อเกสรนะก็มีการเช่ากันเนอะหลักพันปลายๆบ้างนะครับในพระที่มีสภาพความสวยเนาะและพระรุ่นนี้ยังมีจำนวนการสร้างไม่ได้เยอะด้วยนะฮะถ้าเราไปไล่เรียงประวัติดูเนี่ย ราวๆอยู่ประมาณ 7-8,000 องค์นะฮะถือว่าน้อยมากๆก็แนะนำด้วยนะฮะอีกรุ่นหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมนะครับจะเป็นพระสังฆจายปางอุ้มทรัพย์นะครับซึ่งพระรุ่นนี้นะเขาสร้างในก่อนปี 2500 เนอะจากตามประวัติเนี่ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเหลือมวลสารมา1กระป๋องบุหรี่นะครับซึ่งเป็นมวลสารที่เคยกดพระ13พิมพ์แรกนะครับถ้าพูดถึงพระ13พิมพ์แรกเนี่ยเรทราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลายๆล้านเลยนะฮะก็มวลสารไม่ธรรมดานะครับในสังฆจายปางอุ้มทรัพย์นี้เนาะด้วยตัวเนื้อผงเนี่ยที่เป็นสีขาวนะครับและตัวองค์พระด้านหน้าเนี่ยเป็นปางอุ้มทรัพย์นะหรืออุ้มเงินอุ้มทองเนาะและได้มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับทำให้พระรุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมเนาะแต่ด้วยเรทราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับปัจจุบันมีการเช่าหากันนะฮะในราคาประมาณ 5,000 บวกลบถึงประมาณ 7-8,000 นะฮะถ้าสวยๆนะครับอาจจะไปแตะหลักหมื่นก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะในพระเครื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่ความพอใจนะครับของผู้ซื้อและผู้ขายนะฮะต่อไปนะครับถ้าเราพูดถึงพระที่เด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแนะนำนี่ฮะเป็นสมเด็จพุทโธหลังยันเถาะนะครับรุ่นนี้สร้างในปี 2507 นะครับถ้าพูดถึงพระที่เป็นโซนสีขาวเนี่ยก็จะมีการเช่าหากันไม่เกินหมื่นนะครับขึ้นอยู่ความสวยนะแล้วก็เป็นสมเด็จฐานสิงห์หลังตาช่างนะครับรุ่นนี้สร้างปี 2516 นะฮะจำนวนการสร้าง 20,000 องค์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่แพงและน่าใช้นะครับก็นำติดตัวเอาไว้ใช้พุทธคุณเนาะเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะอยู่ยงคงกระพันก็ดีนะครับก็สามารถนำติดตัวได้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนาะไม่ว่าจะเป็นพระยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะเองก็ดีนะครับในพระที่ไม่เกินหลักหมื่นของท่านเองก็ดีเนาะราคาพระเครื่องเนี่ยมันขึ้นอยู่ความพอใจนะครับของผู้ซื้อและผู้ขายนะอาจจะมีราคาที่ต่ำกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือจะมีราคาที่สูงกว่านี้ก็เป็นไปได้สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ว่าถ้าคนซื้อคนขายตกลงกันทุกอย่างคือจบนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณเลยฮะสปอนเซอร์หรือผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับปุ๋ยตราม้าบินนะฮะปุ๋ยสูตร 15 5 20 นะครับสำหรับข้าวนาปรังนะครับช่วยข้าวรวงใหญ่เมล็ดเต็มน้ำหนักดีนะฮะโตไวใครก็ตามไม่ทันครับผมโอเคฮะก็ฝากด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการใหม่นะชื่อรายการปักหมุดพระเครื่องนะครับก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบที่ออกไปตามวัดนะครับออกไปตามชุมชนเนะไปดูพระเครื่องนะครับแล้วก็จะมีพูดถึงราคาพระเนะก็ฝากด้วยนะฮะซึ่งผมเองในปีทั้งปีเนะก็จะเดินทางไปตามวัดต่างๆนะครับหรือว่าชุมชนในละแวกนั้นๆนะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับอยากจะให้ผมเดินทางไปที่ไหนนะครับอย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมดูนะฮะถ้าผมชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปนะแล้วก็จะไป สัมภาษณ์พี่ๆนะครับที่อยู่ตามชุมชนนะพูดคุยในเรื่องของพระเครื่องนะครับพระเกจินะฮะที่ยอดนิยมในพื้นที่นั้นๆนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะหรือว่ารายการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ปักหมุดพระเครื่องในวันนี้นะฮะเราจะเดินทางไปที่วัดปากน้ำนะครับซึ่งบอกเลยปัจจุบันเนี่ยวัดนี้นะครับมีทั้งจีนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลนะครับมาเที่ยวเยอะมากนะฮะและคนไทยก็ไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินทางไปดูว่าเพื่อนๆพี่นะฮะทั้งชาวต่างชาติและคนไทยนะฮะเขาบูชาหรือว่าห้อยวัตถุมงคลอะไรกันบ้างแล้วมีประสบการณ์ยังไงครับเดี๋ยวไปกันเลยครับโดยวันนี้นะเราเดินทางโดยอู่เรือคาเฟ่ครับลุย